ไม่เลือกรสนณาชัดชาติมาแน่นะครับวันนี้ผู้คนพูดถึงคุณรสนณาในวัฒกรรมดังกล่าวดีนะครับมากกว่านโยบายทางด้านการหาเสียงเสรําไปไม่แน่ใจว่าเป็นเทคนิคการหาเสียงช่วงโค้งสุดท้ายของคุณรสนณาหรือไม่นะครับโดยเป็นการโพสต์เฟซบุ๊กเปิดยุทธศาสตร์โค้งสุดท้ายไม่เลือกรสนณาชัดชาติมาแน่นะครับ พร้อมประกาศหว่ายุทธศาสตร์ส่งเสริมคนดีส่งเสริมคนดีให้ปกครองบ้านเมืองและต้องหยุดการทุจริตให้สําเร็จนะครับก็คุณรัษณากรมันจะบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดีนะเป็นคนดีแต่ในขณะเดียวกันมันก็ทําให้เกิดภาพบุมกลับส่งเสริมคนดีและต้องเลือกลัฆษณาไม่งั้นชัดชาติมาเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นสมก,การเหมือนกับว่าชัดชาติไปว่าชัดชาติเป็นคนไม่ดี <c oughs> นึกออกไหมครับมันก็ชอบเป็นแบบนั้นแล้วถ้าตรรกะนี้ถูกเอามาใช้ถ้าไม่เลือกลโนษณาและชัดชาติมาแน่คือจริงๆต่อให้เลือกหรือไม่เลือกลโนษณาชัดชาติก็อาจจะมาอยู่แล้วหรืออาจจะไม่มามันก็ไม่เกี่ยวข้องกันหรือถ้าพูดแบบนี้ก็หมายความว่างั้นก็ ช่วยกันไปเลือกชัดชาติเลยถ้าไม่อยากเอาลฆษณาเห็นไ,ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการหาเสียงในรูปแบบดังกล่าวมันก็เลยทําให้ผู้คนเนี่ยวิภาควิจารณ์ว่าทําไมถึงยังต้องใช้ตรก,กะกันแบบนี้อยู่นะมันไม่เขาเรียกว่าอะไรอะ่ะมันไม่สมเหตุสมผลกันนะคุณผู้ชมรู้เหออไหมครับคือต่อให้เขาจะเลือกหรือไม่เลือกรสนาชัดชาติก็อาจจะมาหรือไม่มามันก็ไม่ได้เกี่ยวกันะนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับอันนี้น่ากลัวนะน่ากลัวเหมือนลุงคนหนึ่งเลยนะครับที่ที่จะบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดีนะฮะเป็นคนดีแล้วปันหนึ่งว่าคนอื่นเนี่ยเป็นคนไม่ดีกันมีตัวเองดีเนี่ยอันนี้มันอันตรายนะอันนี้ก็อันตรายถ้าเราพยายามจะสร้างวิธีคิดแบบนี้นะครับก็ <S <S อย่างที่ผมบอกไงต้องเลือกลสนษณานะไม่งั้นชัดชาติมาแน่แล้วก็บอกว่านี่มันคือยุทธศาสตร์เอาคนดีปกครองบ้านเมืองก็หมายความว่ากาลมงจะบอกว่าชัดชาติ เขาเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นเหรอมันก็ดูจะเป็นตัก,กะที่ไม่แปลกครับที่ผู้คนจะวิาพากวิจารณ์ถ้าบอกว่าไม่เลือกเราเขามาแน่เนี่ยว่าหนักแล้วนะไม่เลือกเราเขามาแน่ว่าหนักแล้วแล้วการระบุไปถึงขนาดที่ว่าถ้าไม่เลือกคนนี้คนนี้มาแน่เนี่ยโอ้โหอันนี้หนักโอ้ยงี้พวกว,วิโรธพวกดอร์อพวกคุณศิธาใครกันนะพวกคุณคุณจำ สกุลทีนะคพลตารวจเอกอัศวินขวัญเมืองเนี่ยเหมือนไม่มีตัวตนเลยนะครับเพราะว่าคุณโฆษณาก็บอกมีรุษนากับกับคุณชัดชาติก้าวเถอะครับมันเป็นเทคนิคหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าที่ผ่านมาคุลโฆษณาก็ถูกพูดถึงค่อนข้างน้อยนะครับแกเบอร์อะไรเนี่ยเบอร์เจ็ดดูเสื้อแกนะใช่ไหมครับเอ,อก็เลยก็เลยคนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ไม่เลือกลฆนณา ชัดชาดมาแน่คุณผู้ชมมีความคิดเห็นต่อวิธีการหาเสียงแบบนี้อย่างไรนะลองส่งเข้ามาแลกเปลี่ยนกันดูนะฮะเราวิพากษ์วิจารณ์ด้วยเหตุด้วยผลด้วยหลักการด้วยความสุภาพเรียบร้อยโอเคนะครับถ้าอยากสนับสนุนยุคนทีมข่าวยุคนนะครับอ่ะขายของหน่อยนะแหนมยุคนครับชุดละร้อยห้าิบาทสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะสั่งซื้อในกล่องข้อความก็ได้ชุดละร้อยห้ินะ แยมยุคคนสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านชุดละร้อหรือสั่งซื้อในลิงไลน์ก็ได้นะครับอยากมีสื่อปากแบบนี้นะครับเป็นเสียงเรียกร้องแบบนี้ก็รบกควนช่วยกันดุดหนุนสักหน่อยหนึ่งนะนะครับทีมงานหลายคนนะต้องเลี้ยงดูนะครับเราไม่ได้ร่ําได้รวยเหมือนกับแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์นะครับของหรูของแพงก็ไม่มีใช้กับเขานะนะนะเนี่ยอ่ะสื่อชาวบ้านนะครับชุดละร้อบาทนะวันหนึ่งทําไม่เกินแปดสิชุด วันหนึ่งทําประมาณ6 0สิถึงแปหมดแล้วหมดเลยนะครับคิวก็ต้องเลื่อนถัดไปเพราะว่าสั่งเข้ามาเราก็เริ่มทํา1ชุดมี10ชิ้นทําใหม่ๆสดๆนะครับไม่แค่ขายของหาเงินอย่างเดียวรับประกันความอร่อยนะครับเป็นแหนมหมูนะแหนมหมูอันนี้เป็นพริกขี้หนูเห็นไหมพริกขี้หนูสวนใหม่ๆสดๆเลยแหนมหมู1ชุดมี10ชิ้นชุดละร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วได้ก็ไปไหนล่ะครับเอามาทําข่าวนะนะครับเพราะว่าต้องมีทีมข่าวนะ นะมีทีมข่าวจ้างพนักงานจ้างแอดมินจ้างคนทํารูปภาพจ้างบัญชีเสียภาษีโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับนะอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดอ่ะถ้าสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจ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 เข้ามาได้เลยแต่ว่าถ้าพิมพ์สนใจเข้ามาเนี่ยมันอาจจะปนกับเขาเรียกว่าอะไรล่ะปนอยู่กับไอ้คอมเมนต์ข่าวแต่ทีมงานเขาจะไม่เห็นถ้าอยากสั่งซื้อจริงๆเนี่ยนะฮะก็เข้าไปในกล่องข้อความอินบ็อกซ์ก็ได้ กล่องข้อความเพจอีซี่ยุคนหรือว่านอร์ม l ลยุคนได้หรือด้านล่างมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมเห็นไหมมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็เข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้ผมขายอยื่นไม่เป็นนะผมเนี่ยชัดเจนนะครับผมขายอยื่นไม่เป็นนะผมขายในของที่ผมคิดว่ามันดีซึ่งต็คือแหนมผมกินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับแหนมบ้านผมเองเมืองปัวจังหวัดน่านนะครับถ้าจะให้ยุคนไปขายครีมอะไรแบบนี้ขายไม่ลงนะครับหน้าตาก็ไม่ได้ดี ให้ยุคนไปขายไอ้ไอ้อะไรอ่ะยาเยอะอะไรต่างๆของอะไรก็ทําไม่เป็นนะครับเพราะว่าเราเราเราไม่ได้ทำองเงินผมไม่ได้ทําเอาผมไม่ได้ขายของเอารวยนะครับผมอยากมีไรายได้เอามาเลี้ยงดูองค์กรนนั่นเองนะครับแต่ว่ามันอร่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็กราบขออภัยนะสินค้าหลายๆอย่างที่ติดต่อผมมานะครับผม ผมอาจจะเป็นประเภทแบบแปลกๆกว่าคนอื่นนิดหน่อยคือผมอันไหนผมผมผมไม่เอาหรอกอไอเงี้ยถ้าของแบบพวกเครื่องสำโางสำอางยิ่งแล้วใหญ่นะครับหรืออะไรอย่างอื่นอ่ะผมยากนะผมไม่เอาอะนะผมผมขายแหนมดีกว่านะครับถึงแม้จะมีคนดูถูกนะว่าโอ้ยแม่งเป็นนักข่าวเลยว่าขายแหนมแล้วไปให้ขายให้ไปขายยาบ้าเห,หรือยังไงครับเนะะ ก็ขายแหนมไงขายของถูกกฎหมายเนี่ยนะอร่อยเนี่ยนะครับไม่ได้ไปรบกวนไม่ได้ไปทําร้ายใครอะนะครับไม่ได้ไป,ไ,ไปขายอะไรให้ไปขายอะไรนะขายเหมือนที่คนดังๆเขาขายกันหรอโอ้ผมขายไม่เป็นหรอกอันนั้นนะครับพูดตรงๆนะยากผมกระดาษปากเวลาผมไปขายของอะไรที่มันมันผมไม่ได้ใช้จริงๆหรือผมไม่ได้กินจริงๆมันจะกระดาษปากหน่อย กระดาษปากกระดาษใจด้วยนะไม่เอาเอาอานี้แหละไข่เนยนี่แหละนะชุดละร้อยห้าสิบนะครับชุดละร้อยห้าสิบนี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้ก็อร่อยคุณผู้ชมไส้อัว่วไส้อั่วหมูไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนมีสองแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดชุดละสองรอยี่สิบครึ่งโลทำส่วนหมหทุกวันเนะ ผมมาเก็บปิ๊กม่เก็บตัวตลอดผมชอบทานนะครับเวลาเจอใครก็ให้เป็นของฝากบ้างนะไสอัวสูตรบ้านแม่เพื่อนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้วสมัยก่อนบ้านแม่เพื่อนคนนี้เขาทำนี่อร่อยไสอัวนะพอเราโตมาเราเริ่มมีชื่อเสียงว่ากันง่ายๆอาจจะไม่ได้มากมายอะไรเราก็นี่ไงเราก็เอาไสอัวมาขายเดือนหนึ่งเนี่ยนะเอ้วันหนึ่งนะทำไม่เกินสี่สิบชุดนะเพราะว่า ทำเยอะมันเหนื่อยแม่ครัวที่เขาทำเนี่ยเขาแก่แล้วเขายุเยอะแล้วนะครับเ,เดี๋ยวเขาทำเยอะเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงมาเนี่ยนะนะมันจะลําบากอีกนะแล้วทำเยอะเนี่ยทำเยอะเดี๋ยวกลัวไม่อร่อยของอะไรก็ตามแต่ทำเยอะไปความคิดผมเองนะผมกลัวไม่อร่อยมันต้องทำแบบเหมือนเหมือนอาหารญี่ปุ่นนะ่ะที่เขาเรียกโอมากาเสะ โอมาการเซโอมาซาเกะอะไรสักอย่างเลยนะครับโอมาการเซโอมาซาเกะเนี่ยนะเขาก็จะทาเห็นไหมเขาก็จะทำเป็นชิ้นๆใช่ไหมมันเลยดูมีคุณค่าพิถีพิถันถูกไหมอันนี้ก็เหมือนกันวันละสี่สิบชุดไม่เกินนะครับมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดเผ็ดก็ไม่เท่าไหร่ะเผ็ดก็ไม่ได้เผ็ดเยอะนะครับไม่ได้เผ็ดถึงขนาดโอโหกินไม่ได้เลยเผ็ดมากอะไรเงี้ยไม่เผ็ดผมเนี่ยจะกินแบบเผ็ดเพราะมันไม่เผ็ดสําหรับผมนะ แต่ถ้าแบบไม่เผ็ดเดี๋ยวมันจะจืดๆหน่อยอ่ะไม่รู้สิแล้วแต่คนนะแต่ถ้าซื้อไปแล้วมันไม่ถูกปากก็เติมน้ำเปล่าก็ได้เติมพริกป่นใส่ไปหน่อยมันก็ได้กินละอร่อยจริงๆนะครับไส้อั่วเนี่ยผมเนี่ยเอาหัวการันตีเลยนะครับผมไม่เคยทานไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเอางนี้ดีกว่าเอาตรงๆเลยนะเพราะผมเป็นคนเหนือนะครับกินของพวกนี้มาตั้งแต่เด็ก ผมยังไม่เคยกินไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่าอันนี้มาก่อนนี่ขนาดไส้อั่วเนี่ยนะทำแพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะนะแพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะถ้ากินตอนนี้เขาทําเสร็จเดียวโหอุยคุณผู้มชมครับเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมมอแบบนั้นเลยอ่ะแต่อันนี้ขนาดแพ็คนะแช่เย็นนะย,ยังอร่อยเลยชุดละสองร้อยยี่สิบสนใจก็พิมพ์เขาว่าสนใจเข้ามานะครับหากินยากครับอร่อยแบบเนี้ย ผมย้ำกับคนทำเลยนะย้ำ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 ห้ามทำให้คุณภาพเปลี่ยนไปจากที่ทำันวันแรกห้ามเด็ดขาดมีอะไรครับข้องใจมีปัญหาอะไรก็ตามแต่อยากจะนู่นนี่นั่นให้มาคุยกับผมอยากได้เงินเพิ่มอยากได้อะไรให้มาคุยกับผมแต่ของต้องเหมือนเดิมของต้องเหมือนเดิมนะครับมันก็เลยอร่อยเหมือนกับตอนที่เราอยู่ อารมณ์มันจะเหมือนกับว่าที่บ้านส่งกับข้าวไปให้เรากินเน่ะเด็กต่างจังหวัดจะเข้าใจความรู้สึกนี้เหมือนเรามาทํางานมาเย็นสื่อกรุงเทพเนี่ยมันจะอารมณ์เหมือนกับว่าไปเดินตลาดแล้วก็ซื้ออะไรก็ไม่อร่อยเลยเว้ยไม่เหมือนกับที่บ้านส่งมาให้กินของผมแบบนั้นเลยนะใส่หัวเนี่ยสองร้อยยี่สิบผมบอกก่อนนะครับวันหนึ่งจะทไม่เกินสี่สิบนะครับถ้าวันไหนไอ้ยอดออเดอร์สั่งเกินสี่สิบผมก็ไม่ไม่รับละผมก็จะบอกให้ทีมงานบอกว่าก็ เออเป็นคิววันถัดไปนะคะเป็นคิววันถัดไปนะครับรอหน่อยนะของดีต้องต้องต่อคิวนะถ้าผมทำเยอะๆมันไม่อร่อยคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะเก่านะมันจะเก่าเราทำแบบนี้แหละรับประกันความอร่อยเลยนะสองร้ 220, นะอยยี่สิบนะขอญาตโมหน่อยเถอะนะไส้อั่วนี่ชอบมากเลยนะจะให้ไม่โมได้ยังไงนะครับคือถ้าให้ผมไปขายครีมเงี้ยคุณผู้ชมผมขายไม่ได้นะ ที่มีหลายคนจะเอาให้ผมมาโฆษณาเนี่ยนะครับผมคทําไม่ได้หรอกยาเลยนะเดี๋ยวของคุณจะเสียเปล่าอ่ะนะเสียชื่อเปล่าอ่ะยาเลยนะยาเลยผมก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นด้วยนะครับอันไหนที่ผมไม่ได้ใช้จริงเนี่ยผมจะพูดไม่ได้เลยนะครับที่เขามาจ้างให้รีวิวเนี่ยผมจะพูดไม่ได้เลยเพราะว่าไม่รู้สิกลับบ้านไปก็รู้สึกผิดอะ่ะเพราะว่ามันเหมือนโกงหกตัวเองอะ่ะโกงหกคนดูอะ่ะนะไม่เอาไม่เอา ยังไงก็ไม่เอานะเอาเงินมากองเป็นล้านก็ไม่เอาพูดเรื่องจริงนะครับอืมเอาเงินมากองเป็นล้านให้จ้างให้ไปทํางานนู่นนี่นั่นแต่มันรู้สึกไม่สะดวกใจมันก็ไม่เอามันก็เลยมาขายแหนมดีกว่ามีแหนมนะนี่แหนมร้อยห้าสิบมีแหนมไส้อัวเนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีนะ เนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีอะไรอีกอะกล้วยฉาบของขาดนะน้ำพริกน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปรานะสั่งมาได้เลยนะครับเนี่ยลายพิมพ์สนใจเข้ามาก็ได้หรือเข้าเป็นอินบ็อกซ์ต่องข้อความเพจ easy you คนหรือว่า Normal ล y o คนก็ได้นะครับขายของตามสไตล์ผมนี่แหละขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ก็ได้อยู่นะก็ได้วันหนึ่งก็ได้หลายสิบชุดอยู่หลายเป็นร้อยอยู่เป็นสิบเป็นร้อยชุดอยู่รวมๆมัมมนเนี่ยนะร้อยกว่าชุดร้อยกว่าชุดก็ขอบพระคุณมากนะครับไม่โลภอะ่ะมีคนมาถามว่าทําไมไม่คิดจะขายเป็นวันละพันพันชุดอะ่ะไม่ทําอ่ะนะไม่ได้เก่งขนาดนั้นอืมไม่ได้เก่งขนาดนั้นทาตามเท่าที่ทําได้นี่แหละนะเท่าไหร่ก็เท่านั้นไปก่อน นะครับเอ,อโอเคนะเจอกันเรื่องแกงมคอเซ็นเตอร์พิสูจน์ฝีมือรัฐบาลถ้าคุณปราบไม่ได้คุณทําอะไรไม่ได้ผมว่านั่นแหละคือคําตอบอย่ามาโม้กันเลยนะแล้วอะไรเวลาพูดถึงนโยบายเต้องเอาที่มันเป็นสมองอะนะที่มันเป็นวิสัยทัศนะ์อะไม่ใช่นโยบายแจกแล้วก็ามาโม้เป็นผลงานใครมันก็ทําได้นะครับนะ ลาไปก่อนนะครขอพวกคนอย่างสูงที่สนับสนุนและก็อุดหนุนสวัสดีครับ